ตูน บอดี้สแลม ย้ายครอบครัวประกาศขายบ้านหลังแรก เล่าประวัติแฟนคลับซึ้ง ตูน บอดี้สแลม ออกมาโพสต์ประกาศย้ายถิ่นฐานออกจากกรุงเทพและขายบ้าน พร้อมกับเล่าประวัติของบ้านในแต่ละจุดว่ามีความทรงจำเป็นอย่างไรบ้าง โดยตูน บอดี้สแลม โพสต์ไอจีบ้านในแต่ละจุด พร้อมเล่าว่าเมื่อตัดสินใจโยกย้ายชีวิตและครอบครัว ลงไปอยู่ภูเก็ตแบบถาวร ก็ถึงเวลาส่งต่อบ้านหลังน้อยที่กรุงเทพหลังนี้ บ้านที่บรรจุความทรงจำตลอดสิบกว่าปีของผมเอาไว้ ห้องนั่งเล่นที่เปลี่ยนเป็นห้องซ้อมดนตรีเฉพาะกิจ ตอนคิดและทำเพลงอัลบั้ม ดัมมาชาติ โรงจอดรถแบบปิดที่จอดรถได้สี่คัน ก็ถูกใช้เป็นห้องอัดเสียงอัลบั้มวิชาตัวเบา ทั้งอัลบั้ม ห้องครัวที่เคยนั่งคิดและเรียบเรียงทำนองเพลงคิดฮอดได้ตอนเจ็ดโมงเช้า ประตูกระจกบานเลื่อนกั้นห้องนั่งเล่น ก็เอามาขีดเขียนไอเดีย ทำสคริปต์เพลงตอนทำคอนเสิร์ตนั่งเล่น และคงยังไม่ได้ลบออก มุมนั่งเล่นหลังบ้านที่ใช้เป็นทั้งที่ปิ้งย่าง และที่สุมหัวประชุมเนื้อเพลง และคิดงานร่วมกันในหลายๆเรื่องหลายๆโอกาส ห้องออกกำลังกายขนาดย่อมที่เคยวิ่งมาราธอน สี่สิบสอง กิโลเมตร แบบรวดเดียวบนลู่วิ่งตอนช่วงโควิด บ้านนี้คือบ้านหลังแรกในชีวิตของเด็กน้อยจากต่างจังหวัดคนนี้ ที่ใช้น้ำพักน้ำแรงส่งเสียมาด้วยตัวเอง ดีใจและภูมิใจที่บ้านนี้ถูกใช้เป็นศูนย์รวมในหลายๆโอกาส สร้างงานสร้างความสุขให้ครอบครัวของเรา รวมถึงเพื่อนๆพี่น้องและมิตรสหายที่รักตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทั้งนี้รายละเอียดของการขายบ้านสามารถติดต่อได้ที่ ไอ จี ของอาทิวรา